สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับคุณครูผักบุ้งนะคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำนะคะ เด็กๆอยากทำกันหรือยังคะ อยากทำกันแล้ว ที่เด็กๆรับใบงานไปนะคะ ก็จะมีนี่เลย บัตรภาพนะคะ บัตรภาพนี้เราจะมาให้เด็กๆเล่นเกมกัน ก่อนที่เราจะเล่นเกมนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายก่อนนะคะ เรามาดูบัตรภาพกันเลยนะคะ ว่ามีภาพอะไรบ้างนะคะ ฟองน้ำล้างจาน ลำไย ผ้าเช็ดตัว แตงโม ลิ้นจี่ มะนาว ส้ม สมุด แคนตาลูป ลูกบาส ลูกบอล แล้วก็หนังสือค่ะ เกมนี้เป็นเกมจับคู่ภาพนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทำให้เด็กๆดู2คู่นะคะ เริ่มกันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ครูขอจับคู่ลิ้นจี่ ลิ้นจี่คู่กับลำไย เพราะมีลักษณะคล้ายกันเป็นพวงเหมือนกันนะคะ คุณครูจับ คู่ของผ้าเช็ดตัวกับฟองน้ำล้างจานนะคะ มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันค่ะ ส่วนที่เหลือนะคะ ให้เด็กๆลองจับคู่เองนะคะ แล้วเปรียบเทียบลักษณะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายคลิปขณะที่ทำกิจกรรมนะคะ ถ้าเด็กๆสามารถอธิบายภาพได้ ก็อธิบายมาในคลิปนะคะ และเมื่อเด็กๆจับคู่กลุ่มของภาพเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆถ่ายรูปส่งมาที่ไลน์ห้องเรียนของตนเองนะคะ คุณครูจะรอชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย